นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา อิมานิ มะยังพันเต ปังสุกูละ จีวรานิ กฐินทานะ ปฏิสังยุตตานิ สะปริวารานิ สังคัสสะ โอโนทยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมานิ ปังสุกุลจีวรานิ กฐินทานะปฏิสังยุตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจา สัพพะเทวตานันจา ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าป่าหางกฐิน โดยเสด็จพระราชกุศล ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร โดยเสด็จพระราชกุศล พร้อมของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ขออุทิศ แด่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีครูอุปัชฌาย์อาจารย์ บิดามารดา พระบูรพมหากษัตริย์ ผู้มีพระคุณต่อประเทศชาติ เทพพยดาทั้งหลายทั้งปวง สัตว์ทั้งหลายในภพภูมิทั้งหลายทั้งปวง จงอนุโมทนาเทิน
สาธุ ทางวัดถังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติ ทุติยัมปิอิมังวัฏถังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติตติยัมปิอิมังวัฏถังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติ
สาธุสาธุสาธุรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบบาทถ้วน จึงประกาศเพื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง อุบาสกอุบาสิกาและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้โปรดรับทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกันเทอญ